จังหวัดอะไรร้อนหลัง จังหวัดอะไรของมึงว่าร้อนหลังเนี่ยนนทบุรี ไอสัตว์เขามีแต่นนทบุรี
จอห์นนั่ง ๆ อยู่ยุงลายมาจะทำยังไง
ก็ตอบไลน์ยุงดิ
อะไรเยอะ หลักๆที่ทำ YouTube เพราะว่าอยากเป็นนักพากย์เลยครับ เราก็เลยลอง ทำพากย์อะไรสักอย่างลงช่องดู ส่วนใหญ่มันจะไปทางตลกมากกว่า ตอนนั้นเราก็ยังจับทางไม่ถูกหรอก คือเราพากย์โดยอาศัยที่ว่าฉันเคยดูหนังมาก่อน ฉันอยากจะพากย์ลง ฉันลองทำดูบ้าง ตอนนั้นมันเป็นคลิปแฮร์รี่พอตเตอร์ที่เจอกับรอนวิสลีย์
เอ้ย ไอ้แว่น ขอกูนั่งด้วยคนได้ไหม ที่อื่นมันเต็มหมดแล้ว
อ๋อ ถ้ามีตูดก็นั่งเลย
เฮ้ยเราอยากพากย์อะไรตลกดู แต่ว่าที่มาดังแล้วก็ประสบความสำเร็จจริงๆอ่ะเป็นมุกเกรียนหนังครับผมกับ 10 อันดับที่มันแบบคนเริ่มรู้จักมากขึ้น
มุกเกียนหนังภาค8เข้าห้องน้ำบ้านผมอย่าลืมสวัสดีนะทำไมถึงต้องสวัสดีด้วยล่ะเขาเพิ่งสึกมาใครเหรอทิชชู่
เจ้าเป็นเมดูซ่าเปล่าเนี่ย
ทำไมเหรอ
เพราะทำให้ข้าแข็งได้ตลอดเวลา
อะไรเยอะ เสน่ห์ของมุกเกรียนหนังอ่ะมันอาจจะเป็นมุกเก่าก็จริง แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมพยายามให้มันแตกต่างคือหนึ่งเราใช้การ dubbing ให้มันดูแปลกขึ้น เวลาเราไปดูหนังสักซีนหนึ่งเรารู้สึกว่าเอ้ยซีนนี้มันเป็นซีนเศร้า แต่ JCB จะไม่ทำอย่างนั้น JCB คือเราจะเอาซีนเศร้านี่แหละมาขยี้ให้มันฮาผมรู้สึกว่ามุกเกรียนหนังเนี่ยมันเป็นการใช้ความคิดสร้างสรรค์มากกว่าการ create มุกขึ้นมามากกว่า คือตอนเด็กๆอ่ะผมเคยดูหนังพากย์ไทย เราโตมากับทีมพากย์ทีมอินซีแล้วก็มีทีมพากย์พันธมิตร เราจะชอบทำเสียงแบบ dubbing เล่นๆหวัดดีเพื่อนทำอะไรอยู่เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเล่น จนวันหนึ่งได้มีโอกาสไป present หน้าห้องเรียน ตอนนั้นน่าจะอยู่ประมาณม.4 ม.5 มั้งครับ มีอาจารย์คนหนึ่งก็บอกว่าเสียงเธอเนี่ยเป็นระดับพระเอกหนังได้นะ เฮ้ยลึกๆเราชอบการพากย์เสียงหรือเปล่า เราอยากมีเสียงเราในการ์ตูนสักวันหนึ่งให้คนได้ฟัง ฉันอยากเป็นนักพากย์นะนั่นแหละครับคือจุดเปลี่ยนของการมาเริ่มต้นทำอาชีพสายพากย์ครับผม
คุณกำลังดู JZB Studio วันนี้เราจะมารีวิว My Hero Academia The Movie
My Hero Academia The Movie Rising ตอนนั้นก็ได้พากย์หนังครั้งแรกในชีวิตเลย ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นมากครับ สิ่งที่คุณพูดออกไปอ่ะมันจะไม่ได้อยู่แค่ใน YouTube แล้ว เสียงของคุณเนี่ยมันจะเข้าไปถึงคนในประเทศไทยแทบทุกทั่วจังหวัด ผมว่าเป็นคามินาริ เพราะว่าคามินาริเนี่ยมันจะมีความเป็น JCB เลย มันไม่ได้มีการ adapt เสียงให้เข้ากับ character เท่าไหร่ ผู้กำกับเนี่ยเป็นคน cast ตัวนี้ให้ผม เพราะว่าตัวเนี้ยมันใกล้เคียงกับผมที่สุด ตอนแรกก็กังวลครับว่าจะมีคนไม่โอเคหรือเปล่ากับการที่ว่ายูทูบเบอร์มาพากย์เสียงอะไรอย่างนี้ แต่ด้วยความที่เรามั่นใจพอเรามาเจอคามินาริที่มันแบบเส้นเสียงใกล้เคียงกับเรา เราเลยมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ และที่มันตื่นเต้นมากกว่านั้นคือวันที่ผมไปอ่ะผมไปเจอตำนานอย่างเช่นน้าต่อยเซมเบ้เราได้มาร่วมงานกับน้าต่อยมันเป็นความสุขที่เรารู้สึกว่ามัน complete ผมเป็นคนที่ไม่ได้เก่งเรื่องการพากย์ตั้งแต่เกิดพื้นฐานผมจริงอ่ะผมเป็นคนเสียงแหลมแหลมแบบแหลมปี๊ดเลยเอ้ยว่าไงวะวันนี้มาสัมภาษณ์ The People สนุกจังเลยแล้วเวลาผมไปทำงานจริงอ่ะผมจะโดนจับไปเล่นแต่ตัวตลกตัวแบบพวกขำๆอย่างนี้มากกว่า <laughs> กินข้าวหรือยังผมจะได้อย่างนี้มากกว่าผมเลยมีรู้สึกว่ามันค่อนข้างเป็นอุปสรรคผมมากเวลาที่ผมไป cast งานพวกพระเอกหรือบทอะไรเงี้ยผมจะ cast ไม่ค่อยติดแต่ว่ามันก็มีพี่นักพากย์คนนึงเขาก็เคยบอกผมว่าอย่าไปซีเรียสเรื่องนั้นบางคนที่เกิดมาเสียงหล่อเขาก็ไม่สามารถพากย์บางตัวได้ในขณะที่บางตัวเจมก็สามารถพากย์ได้แต่เขาทำไม่ได้เหมือนเจมเราก็รู้สึกว่าเราต้องภูมิใจในเสียงที่เราเป็นแบบนี้มากกว่าการ cast ทุกวันนี้มันจะเป็นการพากย์แบบว่าเสียงใครเหมือนต้นฉบับที่สุดวันนี้เสียงผมอาจจะไม่ใกล้เคียงต้นฉบับแต่วันหน้าอาจจะมีตัวละครที่เสียงเหมือนผมก็ได้ เคล็ดลับในการพากย์นอกจากที่เราจะอินกับตัวละครนะครับเราจะต้องฝึกการ dubbing ให้ได้3เสียงก่อนก็คือเสียงสูงหวัดดีทำไรเสียงกลางเฮ้ยหวัดดีทำไรเสียงต่ำหวัดดีทำอะไรนะครับเราฝึก3เสียงให้มันคล่องก็พอแล้วก็ที่สำคัญเวลาหนังต้นฉบับมาแบบไหนเรา dubbing ให้มันใกล้เคียงต้นฉบับที่สุดอย่าไปเปลี่ยนแปลงหนังนะครับอย่างเช่นต้นฉบับมันมาแบบ Hey what are you doing แล้วก็เฮ้ยเธอทำอะไรอยู่นะนี่คือการ dubbing จริงๆคือต้นฉบับมาแบบไหนเราใกล้เคียงต้นฉบับที่สุดอย่าไปปั้นอย่างเช่นแบบ Hey what are you doing แล้วเราแบบเฮ้ยเธอทำอะไรอยู่อันนี้คือการพากย์จริงๆที่มันไม่ถูกต้องนะแต่ว่าถ้าไปใช้อย่างเช่นแบบพากย์นรกหรืออะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันใช้ได้อย่างนี้แต่ถ้าเอาไปใช้กับงานจริงๆอ่ะมันใช้ไม่ได้ อย่างแรกคือต้องเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองบางคนเนี่ยยังรู้สึกว่าพี่เสียงผมเนี่ยเป็นคนเสียงแหลมผมเป็นคนพูดเหน่อนะพี่ผมจะสามารถพากย์เสียงอะไรอย่างนี้ได้หรือเปล่าอย่างที่พี่บอกไปว่าทุกวันนี้วงการพากย์มันเป็นการ cast นะครับผมคือเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ตัวนี้เพราะเสียงเราไม่เหมือนเขาแต่ตัวหน้าเนี่ยเราอาจจะได้ก็ได้เพราะฉะนั้นครับฝึกฝนไว้อันดับที่2ก็คือต้องอ่านหนังสือบ่อยๆอ่านหนังสือและออกควบกล้ำเนี่ยให้ถูกต้องรอเรือลอลิงต้องชัดเจนนะครับแม้แต่นักพากย์จริงๆหลายท่านเนี่ยก็ยังบอกเลยว่าฝึกฝนผมไม่เคยเจอนักพากย์รุ่นพี่คนไหนเลยนะที่บอกว่าตัวเองเก่งส่วนใหญ่จะบอกว่าฝึกส่วนอันที่3ครับพยายามฝึกพากย์อันนี้เป็นเทคนิคผมนะคือผมจะเปิด Netflix ดูและผมจะพยายามพากย์ตามต้นฉบับถ้าเกิดว่าชอบแนวนี้จริงๆนะพยายามฝึกตั้งแต่เนิ่นๆครับผมยังไงมันก็เก่งแน่นอน ทุกวันนี้อาชีพนักพากย์ก็ยังมีกลุ่มคนที่เขาดูอยู่ผมเลยมองว่าพากย์ไทยอ่ะเป็นสิ่งที่ควรอนุรักษ์ไว้ผมอยากให้วงการพากย์ไทยอ่ะมันไปได้ดังและก็ไกลกว่านี้นักพากย์ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเป็นซูเปอร์สตาร์เลยนะอย่างคนพากย์เสียงนารูโตะหรืออะไรเงี้ยเขาจะเป็นเหมือนซูเปอร์สตาร์แต่ว่าคนบ้านเราอ่ะที่บ้านเรายังไม่ขนาดนั้นบางคนยังไม่รู้เลยว่าคนพากย์คนนี้เป็นใครผมอยากทำให้พากย์ไทยอ่ะมันเทียบเท่ากับของญี่ปุ่นอยากให้คนรู้จักการพากย์ไทยมากขึ้นรู้จักว่าคนนี้เป็นคนพากย์ไทยนะก็อยากฝากน้องๆนะครับที่อยากเป็นนักพากย์นะครับผมก็ พยายามฝึกฝนตัวเองนะครับ อย่าเพิ่งยอมแพ้ครับ วันนี้โอกาสยังไม่เข้ามาหาคุณ แต่ถ้าเกิดว่าคุณฝึกตั้งแต่ตอนนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆผมเชื่อว่ามันจะต้องมีใครสักคนหนึ่งเห็นโอกาสของคุณ เห็นเสียงคุณและใช่ดึงคุณไปพากย์แน่นอนนะครับ ก็อยากฝากแล้วก็สุดท้ายครับ ใครที่ดูผมครั้งแรกใน The People นะครับ ก็ไม่รู้จักผมฝากช่องเลยแล้วกันนะครับผมอย่าลืมไปติดตามช่อง JCB นะครับ ทั้งทาง YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage ครับผม